สวัสดีค่ะ ใบพลูพิชามนสำราญวงศกุล พนักงานฝ่ายบริหาร NPA ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการเปิดบ้านกับธอส.ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปชมกับบ้านมือสองของธนาคารอาคารสงเคราะห์ที่คัดมาแล้วว่าเป็นทรัพย์เด่นทำเลดี ราคาโดนใจ พร้อมให้คุณผู้ชมเป็นเจ้าของค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่โครงการลลิลอินเดอะพาร์คค่ะ วัชรพล เขตสายไหมกรุงเทพนี่เองค่ะ สำหรับบ้านมือสองหลังนี้นะคะ มีเนื้อที่ถึง 60.5 ตารางวา 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ 1 ห้องครัวค่ะ และตัวบ้านนะคะยังหันหน้าไปทางทิศเหนืออีกด้วยค่ะทำให้นะคะลมเย็นสบายค่ะ แล้วก็โดนแสงแดดน้อย ตามความเชื่อด้านโหราศาสตร์นะคะ การที่ตัวบ้านหันหน้าไปทางทิศเหนือนี้ค่ะ จะช่วยส่งเสริมให้คนในบ้านนะคะ มีหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าค่ะ ชักอยากจะไปดูกันแล้วใช่ไหมคะว่าข้างในบ้านจะเป็นอย่างไร งั้นตามกันไปเลยค่ะ เมื่อเดินเข้ามาในบ้านนะคะสำหรับโรงจอดรถเนี่ยเราก็จะจอดได้ถึง 2 คันเลยค่ะ เมื่อเข้ามาถึงตัวบ้านตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องโถงนะคะ ที่เราสามารถทำเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ วางชุดโซฟานะคะ แล้วก็ชั้นวางทีวีหรือว่าตู้ตกแต่งนะคะ และถัดมาในบริเวณห้องโถงตรงนี้นะคะ เรายังสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ได้ 4-6 ตัวเลยค่ะสำหรับครอบครัวใหญ่นะคะ ก็พื้นที่กว้างมากๆเลยค่ะ เราไปดูห้องน้ำกับห้องครัวกันดีกว่าค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ตรงห้องโถงเลย แล้วก็สามารถสะดวกต่อการใช้งานค่ะและด้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องครัวที่มีประตูกั้นเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ เวลาประกอบอาหารเนี่ยจะไม่มีกลิ่นเข้ามารบกวนในห้องของเราได้เลยค่ะ ส่วนพื้นบ้านหลังนี้นะคะ เราก็จะปูด้วยกระเบื้องลายหินอ่อนนะคะ ที่ทำให้ดูมีความหรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะ ที่สำคัญนะคะยังทำให้รู้สึกเย็นด้วยค่ะ เราตามกันไปข้างบนเลยดีกว่าค่ะ เมื่อมาถึงชั้นบนนะคะ ห้องของเรานะคะก็จะมีถึง 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเลยค่ะ เลยในห้องแรกนะคะ เป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ ที่มีขนาดค่อนข้างกว้างขวางมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะเราก็สามารถวางเตียงนะคะ ที่มีขนาด 5-6 ฟุตได้เลย และตรงนี้ค่ะ เป็นระเบียงนะคะที่เราสามารถมาสูดอากาศยามเช้านะคะได้ ตรงนี้นะคะก็ยังมีพื้นที่ที่กว้างขวางอีกนะคะ คือเราสามารถทำเป็นในโซนห้องแต่งตัวนะคะ หรือว่าใครอยากจะทำเป็น walk-in closet ก็ได้นะคะ วางตู้วางโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้ก็สะดวกต่อการใช้งานมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตรงนี้นะคะยังมีห้องน้ำในตัวอีกด้วยนะคะ ซึ่งสะดวกต่อการใช้งาน เราไม่ต้องออกไปใช้งานข้างนอกก็ได้ค่ะ และสำหรับห้องนี้นะคะเป็นห้องนอนที่2ค่ะที่มีขนาดค่อนข้างกว้างพอสมควรค่ะสามารถทำเป็นห้องลูกๆก็ได้และยังมีหน้าต่างนะคะอยู่2ที่ด้วยกันค่ะทำให้แสงสว่างนะคะเข้าถึงโปร่งโล่งสบายเลยค่ะ และห้องนี้นะคะเป็นห้องสุดท้ายค่ะห้องที่3นะคะซึ่งอยู่บริเวณหน้าบ้านของบ้านค่ะจะมีหน้าต่างนะคะที่เยอะมากๆเลยค่ะทำให้แสงสว่างเข้ามาถึงนะคะยังสามารถดัดแปลงเป็นห้องทำงานก็ได้ค่ะเพราะว่าแสงสว่างเนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะ เรียกได้ว่าใครอยากสร้างครอบครัวเล็กๆที่อบอุ่นนะคะบ้านหลังนี้เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดเลยค่ะเพราะด้วยทำเลที่เหมาะสมนะคะและตัวบ้านยังถูกออกแบบได้อย่างลงตัวเลยค่ะและความพิเศษของบ้านหลังนี้นะคะด้วยความที่อยู่หัวมุมค่ะทำให้มีพื้นที่ในการปลูกต้นไม้ทำสวนนะคะหรือว่าทำเป็นพื้นที่อเนกประสงค์เพิ่มเติมได้อย่างสบายเลยค่ะ
สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ก็ครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำสวนสวยขนาดใหญ่นะคะ พร้อมลานกิจกรรมส่วนกลาง ที่แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติที่ร่มรื่น รอบทะเลสาบขนาดใหญ่ กล้อง CCTV และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
สำหรับการเดินทางนะคะ โครงการนี้ตั้งอยู่บนถนนวัชรพล ซึ่งเป็นถนนเส้นหลักเชื่อมต่อกับถนนหลักในละแวกนี้ได้หลายทางเลยค่ะทำให้การเดินทางนะคะสะดวกสบายมากเลย ไม่ว่าจะเป็นถนนสุขาภิบาล 5 ถนนเทพารักษ์ ถนนรามอินทรา ถนนพหลโยธิน ถนนเพิ่มสิน ถนนสายไหม ทางพิเศษกาญจนาภิเษกสาย 9 ทางพิเศษฉลองรัช ทางด่วนยกระดับอุตราภิมุข
สถานที่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นมินิบิ๊กซีวัชรพล โลตัสวัชรพล แฟชั่นไอแลนด์ เซ็นทรัลรามอินทรา ฟู้ดแลนด์รามอินทรา โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสายไหม โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบางเขน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีปทุม โรงพยาบาล CGH สายไหม และโรงพยาบาลภูมิพลค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านสวยมือสองของธนาคารอาคารสงเคราะห์หลังนี้ ตอบโจทย์การใช้ชีวิตคนเมืองจบครบทุกฟังก์ชันจริง ๆ เลยค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะ อยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ค่ะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมผ่านช่องทางของธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้ที่ Call Center โทร 026459000 กด 5 Line Official @GHB All Home Facebook Fanpage เพียง search ไปที่บ้านมือสองธอสหรือถ้าอยากจะดูบ้านหลังอื่นเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งเราก็มีให้เลือกทั่วประเทศเลยค่ะ สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ www.ghbhomecenter.com และช่องทางที่ง่ายที่สุดสำหรับแอปพลิเคชัน GHB All Home ซื้อบ้านได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส รับรองว่าคุณจะไม่พลาดกับบ้านเด่นทำเลดีของธนาคารอาคารสงเคราะห์เลยค่ะ และในครั้งหน้านะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปเปิดบ้านกับธอสที่โครงการไหน อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ